วันนั้นไปถากหญ้าไปถากหญ้ากับเพื่อนๆสิบสี่คน ไปถากไปถากมาแล้วมันเหลือร่องเหลือสองร่องสุดท้ายใกล้จะกลับบ้านอยู่แล้ว แล้วเดินไปเดินไปไปถากไปไปขุดหญ้ามือกำลังมือซ้ายกำลังจะล้วงลงไปหยิบหญ้าพอดีพอล้วงมือลงไปมันก็ ฟูทีเดียวเลยกัดเข้าเหน็บที่ตรง ง่ามมือ หนูก็ตกใจหนูก็ร้องตะโกนบอกว่าช่วยด้วยแล้วก็สะบัดไป งูก็ติดมือไปด้วยตัวมันหนักมากใหญ่มากแล้วมันก็ตัวมันติดมือไปมันก็สะบัดมารัดที่ตัวเลย แล้วคนทั้งหมดเขาก็วิ่งหนีกันหมดเหลือแต่พี่สาวคนเดียวที่วิ่งเข้ามาช่วย ก็ตั้งสติได้ก็วิ่งมาช่วยกันจับงูไว้ แล้วหนูสติยังอยู่ก็เลยบอกว่าช่วยหาอะไรมารัดแขนให้ทีสกัดพิษให้ที แล้วพี่สาวเขาก็เอามือมาแกะตรงที่มันรัดตัวออก มันก็ไม่ออกทีนี้พอแกะไปแกะมาหนูบอกหนูจะหมดแรงอยู่แล้วบอกให้มาช่วยด้วยช่วยด้วยเงี้ย มีผู้หญิงคนหนึ่งท้องแก่สามเดือน ก็สงสารเขาทนไม่ได้ก็ตั้งสติได้ก็วิ่งเข้ามาช่วยแล้วช่วยกันมากำคองู แล้วก็ดึงออกไปมันถึงได้ออกไปแล้วผู้ชายที่วิ่งหนีกันหมดสี่สิบสามคนน่ะ ก็ตั้งสติได้ก็วิ่งมาช่วยกันจับงูไว้ รู้สึกตัวมาตลอดนะแต่ตาลืมไม่ขึ้นต้องให้พี่สาวคอยขยี้ตาไว้ตลอดเวลาให้ตัวที่แข็ง แล้วมันจะร้อนรุ่มในตัวแล้วอยากนอนอยู่แช่น้ำแข็งตลอดเวลา ก็ที่พูดพูดกันเขาบอกว่าแฟนไปกินเขาคงไม่ใช่ แต่เอาหัวแขวนไว้ตรงปากทางเข้าบ้านนะใช่ ก็คงจะอาฆาตตรงนี้มากกว่า คงจะถึงคราวเคราะห์หนูด้วย